สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมวันนี้พวกเราอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ครับผมเซลล์เฮงครับผม ที่ปรึกษาการขายสาขากาฬสินธุ์ครับ อ่า ครับผม
หนูเน่นนะคะที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะหนูอุ๋งอิงนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายจากอีซูซุเฮียหวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะนุ่มนิ่มนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียมกับมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมก็ชัยครับ ก็ที่ปรึกษาการขายเมืองเลือดสาขากาฬสินธุ์เหมือนกันครับ
แล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีการส่งมอบรถกันที่บริษัทเกษตรยั่งยืนฟาร์มครับอำเภอยางตลาดครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 15 คันใช่ไหมครับก็จะเป็นรถสปาร์ค14
15 คัน
คัน
แล้วก็เป็น Space Cab ค่ะ
แล้วก็เป็น Space Cab อีก1คันครับสีขาวทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็รถทั้งหมดจะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับแล้วก็จะมีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็ 3.0 ครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไป ชมกันต่อที่ เกษตรยั่งยืนฟาร์มครับ